It's my life มันฟรีสไตล์จนใครๆมองเราไม่ดี บ่าวบ้านนอกแต่งโตเกาหลี ฟังเพลงอินดี้ป๊อปแดนและบอยแบนด์ ใช้ชีวิตที่มันแตกต่าง กินนอนนั่งก็ก๊อปคนเลีย จนอีพอเพิ่นใจละเหีย สุดท้ายจึงหูโตตนเฮาเป็นจังใด
ฝ่ายนะครับ จุดแข็งนะครับ ก็ข้อหนึ่งเลยนะครับ ครูและบุคลากรสอนตรงเอกและครบชั้น นี่คือนี่คือจุดแข็งของโรงเรียนของเราเลยนะครับ บางโรงเรียนไม่มีตรงนี้นะครับ ข้อที่สองผู้บริหารครบทุกกลุ่มงานนะครับ ตัวนี้คือชัดเจนนะครับ แบ่งเป็นสี่ฝ่ายหกฝ่ายชัดเจนนะครับ นโยบายตัวที่สามนะครับ นโยบายในการบริหารงานชัดเจนนะครับ เรามีผู้บังคับบัญชาของสถานศึกษาเราก็คือท่านผอและก็สูงสุดคือท่านนายกนะครับ ตรงนี้ชัดเจนมากนะครับ ข้อต่อไปคณะกรรมการสถานศึกษามีส่วนร่วมในการบริหารนะครับ บริหารงานขององค์กรนะครับ ข้อที่ห้านะครับ กฎระเบียบในการปฏิบัติงานชัดเจนนะครับ มีระเบียบแบบแผนปฏิบัติงานชัดเจนทุกกลุ่มงานนะครับ ข้อที่หก มีระบบ ไอ ซี ที นะครับ เข้ามาในการปฏิบัติงานที่ทันสมัย เช่น Smart Classroom นะครับ ทันสมัยนะครับ แต่ผมยังยังไม่ได้พูดถึงจุดอ่อนมีเหมือนกันครับ ต่อไป ความร่วมมือของบุคลากรเข้มแข็งไหม ตัวผมมองเข้มแข็งนะครับ ถ้าเราถ้าถ้าองค์กรเราจะทำอะไร มันทำแล้วมันทำให้เกิดงานแล้วมันก็จบ เราอย่าไปเอาส่วนน้อยมาพูด ถ้าส่วนน้อยมาพูดปุ๊บ เราก็จะเกิดปัญหาอยู่วันยังค่ำนะครับ ผมมองแล้วว่าทำไมผมถึงให้เป็นจุดแข็ง เพราะเวลาเวลาเราทำงานอะไรทั้งสิ้น ทุกกลุ่มงาน พอเราตูมลงไปคือ เสร็จปุ๊บจบดีด้วยนะครับ ผมถึงมองเป็นจุดแข็ง นะครับ ข้อที่แปดมีการประสานงานกับหน่วยงานอื่น เช่น ชุมชนนะครับ แล้วมีอะไรนะเขาเรียกว่ากีฬาอะไรของเยาวชนน่ะนะครับ เราจะไม่ทิ้งกันนะครับอบตอบจอนามัยเรามีการประสานงานชุมชน ข้อที่เก้านะครับ งบประมาณเพียงพอนะครับ เพียงพอมาก ซึ่งงบประมาณเพียงพอเนี่ย มันก็จะโยงมาถึง จุดอ่อน จุดอ่อนที่จะเกิดขึ้นนะครับ ที่เกิดขึ้นก็คือ ล่าสุดเราเคยสรุปแผนงานไปแล้วนะครับ พอเราสรุปแผนงานไปแล้ว แต่ ปฏิบัติได้ไม่ครบ นะครับ อาจจะหนึ่งอาจจะขาดการติดตาม ไม่ว่าจะติดตามของกลุ่มงาน อย่างเช่น วิชาการอาจจะไม่ครบของของแผนนะครับ ตรงนี้ก็จะผมถือว่าเป็นจุดอ่อนนะครับ ต่อมา ครูขาดประสบการณ์ตัวนี้ชัดเจนนะครับ ข้อที่สามพูดไปแล้วนะครับ กลุ่มหนึ่งข้อที่สาม ห้องเรียนไม่เพียงพอ ห้องเรียนไม่เพียงพอ แต่ก่อนห้องเรียนเคยเพียงพอนะครับ พออินพุตเข้ามาเยอะ นักเรียนเข้ามาเยอะ มันก็เกิดปัญหาว่า แต่ก่อนเรามีห้องเรียนเพียงพอมากสองสามปีก่อน พอมาตกมาปีนี้ห้องเรียนไม่พอแล้วนะครับ ผมก็ถือว่าปัญหาห้องเรียนไม่เพียงพอ มันเป็นจุดอ่อนนะครับ ข้อที่สี่ การจัดการเรียนการสอน พูดว่า ไอ ซี ที แต่ Smart Classroom ถ้าไม่มีอินเทอร์เน็ต มันก็เหมือน overhead ดีๆนี่เอง อย่างเช่น ครูพละจะสอนการเดาะตะกร้อการอะไรเราเข้าไปดูเลยครับ เดาะแบบไหนลีลาขั้นเทพ ชัดเจนครับ คุณจะสอนแบบไหนคุณได้หมด ถ้าคุณมีอินเทอร์เน็ตนะครับ ตัวนี้สำคัญมากๆนะครับ แล้วสำคัญทุกกลุ่มสาระด้วย นะครับ ข้อที่ห้า สื่อการเรียนการสอนไม่เพียงพอ ตัวนี้แต่ก่อนมันเพียงพอ พอเด็กมันเพิ่มขึ้น ผลกระทบมันก็ตามมา แล้วก็ที่สำคัญมันเกิดอัคคีภัยด้วยของปีที่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มงาน ศิลปะพละศึกษา แล้วก็กลุ่มงานการงาน
เราเป็นตัวแทนของกลุ่มงานกิจการนักเรียนนะคะ เป้าหมายที่เรา ค่ะเป้าหมายที่จะเป็นการพัฒนาโรงเรียนของกลุ่มงานกิจการนักเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ คือได้ระดมสมองกันมาแล้วว่าควรจะเกิดขึ้นนะคะหนึ่งสารเสพติดของโรงเรียนก็คือปลอดสารเสพติด โรงเรียนเราจะต้องปลอดสารเสพติดให้เหลือแค่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะสอง
ทำได้ครับทำได้ครับ
การทะเลาะวิวาทจะต้องมีอัตราลดลงโดยการประสานการทำงานร่วมมือกันระหว่างครู ครูภายในโรงเรียนและบุคลากรภายในโรงเรียนค่ะสามชู้สาวตรวจสอบจุดเสี่ยงเป้าหมายจะต้องเหลือเพียงแค่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะถือว่าเป็นจุดอับนะคะตามจุดต่างๆสี่ปฏิบัติตามกฎระเบียบวินัยของโรงเรียนมากขึ้นนะคะอันนี้เราตีไว้ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะนักเรียนจะต้องมีการปฏิบัติตามกฎระเบียบวินัยมีความเข้าใจในกฎระเบียบวินัยของโรงเรียนมากขึ้นนะคะห้า เป็นอัตราสิ่งใหม่ที่เรามองว่ามันเป็นสิ่งที่ดีสำหรับ สามโคกของเรานะคะก็คือการยิ้มง่ายไหว้สวย ค่ะเป็นเป็นเอกลักษณ์ที่พร้อมปฏิบัติมากขึ้นนะคะโดยเราเริ่มจากการปฐมนิเทศนักเรียนว่าควรจะว่ายังไงไปลามาว่าอย่างไรนะคะหก มีระบบรุ่นพี่รุ่นน้องพี่ดูแลน้องน้องเคารพพี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เจ็ดผู้ปกครองมีส่วนร่วมและเข้าใจปฏิบัติตามระเบียบของโรงเรียนคือเมื่อผู้ปกครองเข้ามาเข้าใจระบบระเบียบของโรงเรียนแล้วก็ปฏิบัติตามได้ค่ะ
พบกันเมื่องานเทศกาลเมืองหลวง เกี่ยวแขนเดินควงผูกพันดวงฤทัยแต่เคราะห์กรรมปางก่อนทำเธอจรจากไกล ก่อนจากลาพี่ไปเธอบอกจะกลับมาหา ยังคงคอยทุกนาทีรอคนดีนั้นหวนมาอยากบอกให้รู้แก้วตาพี่ยังคอยอยู่ที่บางกอก บางกอก ดินแดนความหลังของเราเธอยังไม่ลืมใช่ไหมอยู่ที่บางกอกบางกอก ขอเราน้องจงเห็นใจได้โปรดอย่าหลอกกันนะ
ท่านนายกชาญพวงเพชร พวกเราสัญญาว่า เราจะรักโรงเรียนสามโคก อบจ.ปทุมธานี และช่วยกันพัฒนาโรงเรียนของเรา ให้เจริญก้าวหน้า มีชื่อเสียง เป็นที่ยอมรับของประชาชน พวกเราสัญญา
ถึงใครลือกันว่าคนกรุงหลอกลวง อย่าคิดเป็นห่วงพี่ไม่ลวงหลอกใคร ขอเพียงน้องนางยังไม่แปลเปลี่ยนใจ อย่าทำให้พี่ชายตรอมตรมระบมอุรา เมืองกรุงช่างเหงาเหลือเกินยามที่เธอนั้นร้างลาคนดีจะย้อนขึ้นมาพี่